นายกเทศบาลตำบลปะกาดำอำเภอแม่ลาวจังหวัดเชียงรายนะครับ วันนี้ขออนุญาตเป็นตัวแทนนะครับ ตั้งแต่ พระอาจารย์ออสนะครับ เจ้าอาวาสวัดสายไหมนะครับ
ท่านนายก
พ่อค้าแม่ค้าตลาดสี่มุมเมือง จังหวัดปทุมธานีนะครับมูลนิธิสานฝันปันสุขเพื่อเด็กด้อยโอกาสจังหวัดเชียงรายนะครับ ร่วมส่งมอบสิ่งของ อุปโภคบริโภคนะครับถุงยางชีพ น้ำดื่มนะครับ เครื่องนุ่งห่ม นะครับ มอบให้กับ ชาวจังหวัดเชียงรายที่ได้รับผลกระทบนะครับ จากภาวะวิกฤต
แม่สาย
นะครับอุทกภัยน้ำท่วมนะครับ แล้วก็อำเภอแม่สายที่ได้รับผลกระทบเป็นอย่างหนักนะครับ
อำเภอแม่สาย
ในเขตพื้นที่ของจังหวัดเชียงรายนะครับ แล้วก็ที่อำเภอเมืองนะครับ ซึ่งวันนี้เนี่ยลำรถสิบล้อนะครับของทุกท่านที่กล่าวมาเนี่ยได้ส่งมาถึงชาวจังหวัดเชียงรายเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ ก็หวังว่าจะเป็นประโยชน์นะครับ ไม่มากก็น้อยสำหรับพื้นที่ของจังหวัดเชียงราย โดยเฉพาะอำเภอแม่สายนะครับ วันนี้ก็ต้องกราบขอบพระคุณผู้ใหญ่นะครับ ที่มาร่วมรอต้อนรับนะครับ สิ่งของจากพวกเรานะครับ ขอบพระคุณครับ
ครับครับขอบคุณท่านมากครับครับครับ
ขอบคุณค่ะ
เอ่อพี่อ้อจะ
ท่านใน ใน
เอาสักหน่อยก่อนเออ
ไม่เป็นไร
กล่าวหน่อยไหมคะ
นายพี่อ่าให้
ให้นายดีกว่าให้นาย
ค่ะ
นายนาย
ให้กล่าวเลย
พี่อ้อก็ได้ปะพี่อ้อเอาทำหน่อยอ่
กล่าวเลย
พี่ดา
า
อ่าเป็นขออนุญาตเป็นตัวแทนของชาวอำเภอแม่สายนะคะ
พร้อม
ค่ะ ก็ต้องขอกราบขอบพระคุณชาวตลาดสี่มุมเมือง ตลาดไทย แล้วก็พี่น้องทุกๆท่าน ที่มีใจกุศลขออนุโมทนาบุญในครั้งนี้นะคะ ด้วยหัวใจค่ะ
โอ้โห